ถ้าคุณมีปัญหาเทรดด้วยระบบอัตโนมัติและพอร์ตแตกเนื่องจากไม่มี SL ระบบนี้คือคำตอบครับ GoldShot ระบบเทรดทองที่ใช้การออกไม้ในจุด Swing High และ Swing Low ด้วย win rate ที่ค่อนข้างสูง เราสามารถสู้กับเขาได้ด้วย logic เลย มีการแก้ไม้ที่ rate multiple เนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วเวลาเราแก้ไม้เนี่ยเราก็จะแก้ตามจุดนัยสำคัญแล้วก็คูณค่อนข้างต่ำโดยความเสี่ยงที่นักลงทุนหรือว่า Trader ที่ได้รับจากระบบนี้ในไม้แรกเนี่ยเพียงแค่ 0.4% เท่านั้น ผมเลยว่าระบบนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างดีเลย นี่เห็นไหมครับ กราฟก็ชันขึ้นไปเรื่อยๆ เหมาะมากๆในการเทรดทอง แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วย เพราะว่าด้วยระบบ AI ของเราเนี่ยมันก็จะตัดเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกแล้วก็ความเหนื่อยล้าจากการเฝ้าจอได้ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าถ้าสนใจระบบนี้สามารถมาใช้งานได้เลยได้ฟรี ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับแอดมินของกลุ่มเราได้เลยนะ สบายนะครับ win รัวๆแพ้ก็แก้เพิ่ม lot แบบ dynamic เนาะก็จะไม่ใช่แบบ martingale แท้ทำให้ความเสี่ยงของพอร์ตเราต่ำมาก ก็จะเห็นได้ว่า curve ของกำไรเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีช่วงโดนลากดอดาวบ้าง แต่ว่าก็สามารถสู้กับตลาดได้สบายๆนะครับ